ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะพามากิน ก๋วยจั๊บ ร้านป้าครับร้านป้า ถ้าเกิด มาจาก นครสวรรค์นะครับ ก็เข้า มองป้ายพิษณุโลกเนาะถนนเส้น117แล้วขี่ตรงมาเรื่อยเนาะ ก็นู่นนะจะเห็นป้ายสีน้ำเงินอยู่นะตรงอันนู้นนะคือเขตจังหวัดพิจิตร สังเกตนะป้ายบึงประทูตำบลบึงประทูวัดบึงประทูครับวัดศรีทรงธรรม แล้วก็จะมีหลักกิโลเมตรที่38นะ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ พอเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับก็ขี่เข้ามาเรื่อยเนาะ ประมาณนี้บรรยากาศที่บ้านเนาะที่บ้าน ตำบลบึงประทู อำเภอบรรพตพิสัย เขาเรียกกันห้วยโลงนะแต่ก่อนเนาะสมัย บ้านนู้นบ้านผม เนี่ยเราคุยกันแบบนี้เลยครับข้างทางครับบรรยากาศดีๆ ถ้าขี่ตรงออกไปนู่นตามถนนไปก็ ไปออกหนองตะงูได้เลี้ยวซ้ายก็จะออกไปบรรพตพิสัยในตัวอำเภอเมืองเนาะให้ในตัวอำเภอตำบล ในตัวอำเภอบรรพต ทำไมวันนี้ลิ้นพันกันวะ แยกขวาก็จะไปหนองตะงู ออกไปพิจิตรได้ออกไปกำแพงเพชรได้ครับขานุ มันจะเป็นเส้นที่เชื่อมโยงกันเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้น่า มีสระน้ำด้วยเป็นไงอะ โอ้ เจ๋วไหมล่ะ โอเคครับ สวัสดีอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้กลับบ้านนานเนาะ เลาะไปที่อื่นซะส่วนมากครับปกติแล้ว ก็จากถนนเส้น117นะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ117เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาตามหลักกิโลเมตรที่38นะครับ พอขี่ตรงออกมาเนี่ย ขี่ออกมาประมาณ10 โลเนาะก็จะถึงบ้านบึงเปือย แล้ว ต่อไปตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะหันกล้องให้ดู ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นสามแยก เนาะ ถ้าเกิดเลี้ยวถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปอำเภอบรรพตพิสัย เลี้ยวขวา ไป บ้านหนองตางูนะครับ ก็จะออก บึง อะไรนะ บึงออกไปบึงนารางได้ ออกไปเส้นขานุได้ครับเส้นแล้วก็จะไปวก ถนนหมายเลข1เหมือนเดิมนะครับที่จะขึ้นไป แถบพวกลำปางพวกอะไรเนี่ยไปได้หมดเลย ก็คือมันจะเป็นคู่ขนานกันอยู่อย่างนี้นะครับบ้านจะอยู่ตรงกลางทอยเลี้ยวตรงกลาง นี่ เตี๋ยวร้านประจำ ถ้าเด็ดเลยก็ต้องเป็นเนื้อน้ำตกครับ เข้มข้น ร้านยายแม่น ประมาณนี้ บรรยากาศราวๆนี้นะครับ ไปเลยเดี๋ยวชิมกันเลยครับ ครับ เราพามา
โตมา
ชิมก๋วยเตี๋ยวกัน ร้านนี้อร่อยครับ
ว่าแล้วเดี๋ยวไม่ใช่แล้วทีแรก
เข้มข้นอ่ะ เห็นไหมกล้องเห็นไหม
จะมาธุระแถวนี้มาแล้ววันเนี้ย
เที่ยง จะเที่ยงแล้วครับ
เข้าไปดูเข้าไปนั่งคุยแล้วนั่งกินอะไรอยู่ ยังไม่เจอตัวก็ เฮ้ยผมเคยเจอเขาแล้วตอนนี้
ร้อนครับ ก๋วยเตี๋ยวหมดไปแล้ว สั่งกะเพราเนื้อมาอีกจานหนึ่งนะ อร่อยครับร้านประจำแต่ก่อนสมัยเด็กๆก็กิน ตอนที่เรียนอยู่นะครับตอนม.1 ถึงม.6 ก็ มากินร้านป้าแกบ่อยมาก เรียบร้อยครับ
ไม่มีตังค์ซื้อยา
หมดทั้งก๋วยเตี๋ยวหมดทั้งข้าว สองอย่าง คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ซื้อยามาให้ ป้าหนุ่มให้ตังค์บอกซื้อยาแล้วนะ